พลิกฟื้นผืนดินสร้างรายได้ยั่งยืนด้วยพืชมหัศจรรย์ตระกูลถั่ว เกษตรกรไทยเผชิญวิกฤตต้นทุนพุ่ง ผลผลิตร่วงดินเสื่อมโทรม แต่วันนี้เรามีทางออกที่ธรรมชาติมอบให้ รู้หรือไม่พืชคลุมดินตระกูลถั่วสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ถึง 30 ซีรูเลียมและเพอราเรียพืชมหัศจรรย์ตระกูลถั่วที่ไม่ใช่แค่พืชคลุมดินธรรมดา แต่เป็นนวัตกรรมเกษตรที่จะเปลี่ยนสวนของคุณตั้งแต่วันนี้ 10 คุณประโยชน์เด่นของถั่วสมุนไพร ซีรูเลียมหรือนิวคาโลโป แคลิโพโกเนียมเซรูเลียม และเพอราเรีย พิวเรียเฟซิอลอยดีส 1. ปกคลุมดินได้แน่นหนา ช่วยลดการพังทลายของดินจากฝนและลมได้ดีเยี่ยม 2. เพิ่มอินทรียวัตถุวัตไทย ใบและเถาที่เน่าเปื่อย เป็นปุ๋ยพืชสดเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน 3. ตรึงไนโตรเจนในดิน ทำให้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากช่วยลดต้นทุน 4. ควบคุมวัชพืชอย่างธรรมชาติ คลุมดินหนาแน่นจนวัชพืชไม่มีโอกาสงอก 5. ลดการใช้น้ำและรักษาความชื้น ปกคลุมผิวดิน ช่วยลดการระเหยของน้ำ 6. เสริมสร้างโครงคล้างดิน รากช่วยให้ดิน ร่วนซึมอากาศและน้ำซึมได้ดี 7. ทนแล้งและทนร่มได้ดี เหมาะกับสวนไม้ผลไม้ยืนต้นหรือสวนยางพารา 8. เป็นแหล่งอาหารสัตว์ธรรมชาติ ใบมีโปรตีนสูงใช้เลี้ยงโคกระบือได้ 9. ช่วยลดโรคและแมลงศัตรูพืชบางชนิด เพราะทำให้สภาพแวดล้อมในแปลงเปลี่ยนไป 10. คือสนับสนุนการเกษตรยั่งยืน Sustainable Agriculture ลดการใช้สารเคมีสร้างระบบนิเวศที่สมดุล เกษตรกรทั่วประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่าพืชคลุมดินตระกูลถั่วช่วยฟื้นฟูดินและเพิ่มผลผลิตได้จริง ปลูกง่ายดูแลน้อยเติบโตเร็ว เพียงหว่านเมล็ด หรือปักชำกล้าและรอผลลัพธ์อันน่าทึ่ง เหมาะกับสวนไม้ผลสวนยางพื้นที่เกษตรทุกประเภท ฟื้นฟูดินของคุณวันนี้ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตด้วยซีรูเลียม และเพอราเรียพืชมหัศจรรย์ตระกูลถั่ว ลูกศรเส้นทึบชี้ไปทางขวาเพื่อโลกที่ดีกว่า และผลผลิตที่ปลอดภัยกว่า ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงปลูกง่ายดูแลน้อยเติบโตเร็ว ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูง เหมาะกับสวนไม้ผลสวนยางพื้นที่เกษตรทุกประเภท เพียงหว่านเมล็ดหรือปักชำกล้าและรอผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง โทรศัพท์มือถือที่มีลูกศรชี้ไปทางขวาสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อได้ที่ช่องทางติดต่อเรา 1 YouTube CP พืชคลุมดินตระกูลถั่ว https://youtube.com/cpcovercrop si 7 1 tgk7h 2 TikTok Covercrop https://www.tiktok.com/ชมทาง t8nn cu6 11 r1 3 Facebook Covercrop https://www.facebook.com/fucromit 4 Shopee shopee.co.th/covercrop ลองเข้ามาดูร้านค้าออนไลน์ของฉันใน Shopee Covercrop https://th.shp.ee/kqc14z 5 Lazada ร้านค้าของฉันเข้ามาชมกันเลย คลิกที่นี่เข้ามาชมกันเลย คลิกที่นี่ https://s.lazada.co.th/s.oshcd 6 Private Group พืชคลุมดินตระกูลถั่ว 7 Line https://line.me/t/p/-ogc-css 8 095-9264428 แชร์ต่อให้เพื่อนเกษตรกรเพื่อสร้างการเกษตรยั่งยืนไปด้วยกัน